เราจะไปตะลุยกินตลาดจ๊อดแฟร์นะคะ แล้วก็ตลาดเลียบทางด่วนรามอินทรานะคะ ครับ เอ็นไก่หนึ่ง โคโรนาหนึ่ง
I'm gonna eat all garlic.
รู้มาก เจอเด็กอ้วนหนึ่งอัตรา สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับแท็บอีกแล้วนะคะ ในช่อง Tabbii.K วันนี้นะคะเราจะไปตะลุยกินตลาดจ๊อดแฟร์นะคะ แล้วก็ตลาดเลียบทางด่วนรามอินทรานะคะ คือบอกเลยว่าคือกินเยอะจุกๆแน่นอนนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปแต่งตัวแล้วก็เดี๋ยวไปตลาดกันเลยจ้ะ ไปเลยค่ะ ไปกินจ๊อดแฟร์กันค่ะ ดูว่าตอนนี้เป็นยังไงมีอะไรกิน ว้าย ตอนนี้เขาปิดอีกฝั่งหนึ่งไปแล้วหญิง แต่ก่อนมีสองฝั่ง ฉันไม่ได้มาแป๊บเดียวปิดไปเลย เมื่อก่อนมีฝั่งนี้ แต่ตอนนี้มีเป็นฝั่งเดียวเหลือฝั่งนี้ แต่ก็จะเป็นร้านใหญ่ๆนะดู
No more. Never again.
<laughs> Never again. แต่ความรู้สึกอะของกินไม่ได้เยอะมากนะจ๊อดแฟร์ ร้านขายจระเข้เยอะมากฉันงง อยากกินปลาหมึกย่างสุด ส่วนใหญ่จะกลายเป็นเหมือนร้านแบบใหญ่ๆแล้ว ร้านเล้งแซ่บร้านอะไรอย่างเงี้ย ที่มันเป็นร้านใหญ่ๆ Yes.
This one.
You ate at my home ค่ะที่รัก อุ้ยกุ้งตัวใหญ่มาก มันเป็นเหมือนแบบร้านใหญ่ๆอ่ะ มันไม่มีร้านแบบเล็กๆแล้วอะหญิง สรุปจ๊อดแฟร์ก็คือไม่มีอะไรกินเลย ฉันเลยต้องเปลี่ยนไปตลาดเลียบด่วนนะคะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่ามีอะไรกินบ้าง มาจ้ะ ถึงแล้วตลาดนัดเลียบด่วน จริงๆถ้ามาบ่อยมากนะ นี่ใช้กล้อง iPhone ถ่ายนะคะแอปกับพี่หมีมาบ่อย วันนี้นางปวดขา Fighting เล่นฟิตเนสเยอะ ไงล่ะฝนก็ตก ไปกินกัน ค่ะหญิงของเยอะเชียไม่เหมือนจ๊อดแฟร์เลย จ๊อดแฟร์ร้านปิดเยอะมาก อันนี้ชื่ออะไรนะ ป้าถือไมค์ขายอาหารอีสานทุกคนตรงเนี้ยนี่ป้าถือไมค์ นะมาจนจำได้หมด หาอะไรกินก่อนดีกว่า ร้านนี้ก็ร้านโปรด Your favorite shop ค่ะ ร้านโปรดอยู่ไหนจ้าหรือปิดไปแล้วจ้า เปลี่ยน position ปังปอนนะฮะนี่กินเลยจ้า ตัวใหญ่มากเลือกเลยจ้าหนึ่งไม้ แล้วก็ คือร้านเนี้ยกินบ่อยมากปังปอนแล้วก็ต้องมากินอีกร้านหนึ่งอีกร้านหนึ่งก็คือร้านหมูทอดค่ะนี่ก็คืออีกร้านหนึ่งที่กินตลอดนะฮะมาทุกรอบคือกินร้านนี้ตลอด ของกินเยอะมากไปกินต่อ หม่าล่า หม่ามะ อีทเลยค่ะบิ๊ก อีท
I made it for you, garlic.
เอากระเทียมวางข้างบน คือนางต้องกินให้ครบกระเทียมด้วย ร้านนี้ก็คือมาทุกรอบก็คือต้องกินทุกรอบนะฮะลองกินยัง ไก่10 บาท
Minimum is 5 piece, right?
เยอะมากมีปลาไข่ไก่ยอปูอัด This chicken
I'm just gonna buy 2 pieces.
เดี๋ยวจะซื้ออันนี้ให้พี่หมีของโปรดนาง นี่มาเลยจ้า ซื้อซาลาเปาอีกอันหนึ่งนางชอบกินซาลาเปา
I'm gonna eat all garlic.
ไปเลย รู้มาก คือตลาดเนี้ยของไม่แพงนะเมื่อกี้ไอ้ไก่ชิ้นละ10 บาท อันนี้ซาลาเปาอันละ23 บาทน่ากินมาก Very good มีอันเนี้ยหน้าปลาเส้น คือสั่งทั้งแบบปลาเส้นไก่ ไก่ยอ ขนมจีนก็น่ากิน ฉันได้แล้วจ้ะ ของโปรดฉันจ้ะ ครับ บอกนางว่าต้องซื้อทิชชู่ละเพราะว่ามันเผ็ด โอ้ไก่ทอดสักนิดหนึ่ง จ้าร้านนี้ฟารีดาน่ากินมาก ไปต่อ ลิสดีกว่า เลือกเลย เอ็นไก่หนึ่ง โบโลน่าหนึ่ง กินสักหน่อยแล้วกันน่ากินมาก สอง It's small. <laughs> เด็กอ้วนเหรอ
Huh?
นี่ค่ะร้านนี้ซูชิบาร์นะฮะ พบเจอเด็กอ้วนหนึ่งอัตรา นี่แล้วทุกครั้งฉันต้องมาซื้อตรงนี้นะ น้ำดื่ม by Maybelline เป็นน้ำแบบแก้วใหญ่ ของกินเยอะมากนะคะ เต็มเลย เริ่มจากนี่ก่อน นางบอกนางอยากตรงใส่อย่างนี้ เพราะว่าเดี๋ยวจะได้กินกับวาซาบิ ตาเราบ้างนะคะ กินได้เลยจ้ะอร่อยมาก คุณไหม
Yeah.
มาต่อเลยค่ะ นี่ค่ะ อีทค่ะ ไม่ใช่ Pork or chicken is better?
Pork better.
Bologna. Same as 7-Eleven. <laughs> อร่อย อร่อย นี่จ้าปลาหมึกย่างแบบน่ากินมากที่สุด เยอะมาก กินคำใหญ่ๆนะฮะเผ็ดมาก อร่อยนะโคตรเผ็ดปลาหมึกดีมาก ที่สุดในโลก ร้านปังปอนเป็นร้านประจำแล้วราคาคือดีซื้อหมด200 บาทใช่ป่ะ ตัวละ140ตัวใหญ่มาก ให้ดูซาลาเปา น่ากินมาก พี่หมีชอบมากซาลาเปาไส้หมูสับกินเกือบทุกวัน อยู่นี่มันจะลุกยังไง บอกว่าตอนนี้เจ็บหามาก ต้องย้ายโต๊ะเพราะว่าไม่ flexible แต่นะคะ เรานั่งอยู่ใกล้ที่ทิ้งขยะแต่ไม่มีกลิ่นนะทุกคนดีมากเลยที่นี่เขาทิ้งขยะตลอดเวลา เราจะเดินแบบแวบๆนะทุกคนให้ทุกคนดูเพราะว่าฝนมันตกนะจ๊ะนิดนึง ของเยอะมาก ใหญ่มากนะ ตอนนี้คือฝนตกแล้วเขาก็เลยเริ่มปิดกันแล้ว ฝั่งหนึ่งนะคะ ฝั่งนี้จะเป็นโซนแบบของมือสองอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ถ้าเดินตรงเข้าไปตรงนู้นจะเป็นโซนสัตว์เลี้ยง มาดูสัตว์เลี้ยงมาล่ะถ้าอยากมาเดินมาเดินได้เลยตรงเนี้ยปลาเปอร์มีหมด มีหมา มีไก่ มี <laughs> ทุกอย่าง <laughs> ที่นี่นะคะ มีต้นคริสต์มาสตลอดปีด้วยนะจ๊ะ แต่คลิปนี้ก็คือมาอัดกินอย่างเดียว ซึ่งของกินเยอะมากนะ จะกินแบบก๋วยเตี๋ยวหม่าล่า กินยำ20 บาทอะไรอย่างเงี้ย ที่นี่ก็มีซูเปอร์เล้งมีอะไรอย่างเงี้ย คือมันมีครบเลยทุกคน มีขนมจีนบุฟเฟ่มีอะไรแบบเยอะอะโอเค อิ่มแล้วนะจ๊ะกำลังจะกลับบ้านนะคะ ใครที่อยากลองมาก็มาได้นะคะ ตลาดนัดเลียบด่วน ซึ่งจ๊อดแฟร์ตอนนี้ก็คือหมดแล้ว อุ้ยเพลงดังเพลงดัง เดี๋ยวลองไปอัดรถก่อน โอเคสำหรับใครที่อยากจะมานะคะ ตลาดนัดเลียบด่วนคือของกินเยอะสุดแล้วนะคะจ๊อดแฟร์ตอนนี้ก็คือมีแต่ร้านใหญ่ๆอ่ะแล้วก็เป็นร้านอาหารเหมือนแบบร้าน chain อะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่นะคะร้านปิดไปเยอะมากๆ แล้วก็ปิดไปฝั่งหนึ่งเลย ของกินนี่ก็ต้องตลาดนัดเลียบด่วนของช็อปก็ตลาดเลียบด่วนเยอะนะคะใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะแล้วก็มาเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้วจ้ะ bye